ขบวนรถด่วนที่แปดหกนะครับ รับส่งผู้โดยสารจากสถานีนครศรีธรรมราชปลายทางสถานีกรุงเทพ นำโดยดีเซลสี่ห้า สามเจ็ด เอ้ยสองเจ็ดนะ แหม่ตา เป็นเวียนหมดแล้วนะ โอ้วันนี้รถแอร์นะครับยาวหกคันเลยทีเดียว รถยาวรวมกันสิบสามคันนะครับก็ถือว่าเป็นความยาวที่ถือว่าค่อนข้างดี นะครับ เขาเทียบสถานีชุมทางทุ่งสงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีนะครับ ล่าช้าไปประมาณสิบสองนาที